สวัสดีครับผม มาเที่ยว หญ้าหลังบ้านนะครับอีก ที่หนึ่งของเพื่อนบ้านเขาครับผมของคุณลุงนะ มันรกครับผมแถบนี้นะครับ ก็เลยเอาออก หันไปเจอมิ้มครับผมรังไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะย้ายไปไว้ที่ต้นมะม่วงผมนะครับพอดีต้นมะม่วงผมเนี่ย มันมีช่อนะครับ แล้วก็มะปรางดอกมะปรางของคุณลุงด้วยพอดีเครือเถาใน บนเนินที่เขาถมดินนะครับ ก็มีเครือเถาออก เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับงวดก่อนนั้นรังขาดนะครับผม ก็เลยไม่อยู่นะฮะอันนู้นบ้านผมครับผม <laughs> นี่คนละที่นะ มาเลาะเครือเถาออกครับผม กลัวไฟป่าด้วยนะครับ นี่ฮะ จนไปนี่นะครับผมเพราะว่า มัน ถมทับเยอะนะครับกลัวไฟป่ามานะครับ มิมอยู่ตรงนั้นนะเห็นอยู่ที่ผมส่องดูเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวไปย้ายกันนะฮะ ขอตัดต้นตะขบป่าออกก่อนครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปตัดมิมเอาไปไว้ที่ต้นมะม่วงผมนะครับ นี่ครับผม ลองดูว่าอยู่หรือเปล่านะครับ ผมจะหักไปเลยนะครับผม เธอถอยก่อน
อ้าวทำ ไมหน้าจอไม่เห็นอะไรเลยล่ะ มายื่นมารับได้
มันดับเองแล้ว ไม่ต้องเดี๋ยวแตกต่อย
ไม่เห็นอะไรเลยล่ะ
พอ
มายื่นมารับได้
มันดับเองแล้ว ไม่ต้องเดี๋ยวแตกต่อย พอเหอะเธอไปเหอะ
ปิดแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะพาดตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวออกไปงู้นนะฮะ เธอกดค้างไว้3 วินาทีโส เธอกดพอมันดัง ติ๊ดติ๊ดติ๊ดเปาะละเลย ระวังมิ้มแตกต่อยนะ ปล่อย นั่นแหละคือปิด ไปครับผม เดี๋ยวไปผูกไว้กับ มะม่วงนะฮะ กลัวไฟป่าครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปผูกกันหน้า ต้นมะม่วงนะครับผมไม่รู้ว่า นางพญาติดมาหรือเปล่า นะครับหรือว่าบินออกไปแล้วนะ แต่ถ้ายังไม่บินก็คงจะอยู่นะครับเอาเก้าอี้มาให้หน่อย อันนี้มีหัวน้ำนะครับผมคราวก่อนผมเขย่ามันขาด แล้วก็มีรังกำลังกินนะ แต่ไม่กินครับผม จะผูกไว้พอดีต้นมะม่วงหน้าบ้านผมมัน มีช่อนะครับ ให้มันตอมช่อมะม่วงครับผม ลองสาธิตนะครับ เอาไว้ตรงนี้แหละ เก้าอี้มาวาง ตรงนี้ตรงนี้ อย่าหาที่ไว้ครับผม มิมโลโลมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
หันไปอย่างนี้ถูกไหม เธอดูก่อน โอ้ยไม่เห็นมืด มันมืด ไม่เห็นเลย
พอดีผมมีสายนะครับผม ไม่ใช่สายลับนะครับ <laughs> สายรัดครับผม เดี๋ยวเรามารัดกัน เธอสายรัดมาให้อีกอันทั้งสีน้ำเงินน่ะ สีน้ำเงินมา2 อัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะครับ อยู่กี่วันนะครับผม ถ้าย้ายก็หมดสิทธิ์นะครับ
พอแล้วใช่ไหม
ต้นเก่าเป็นต้นกฐินนะ อยู่ไม่ไกลนะครับผมหลังบ้านผมเองนี่หน้าบ้านผมนะ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ หมดที่หากินนะครับผมมันมีอยู่นะฮะ ดอกไม้เยอะครับผมช่อมะม่วงบ้านผมก็มีนะ นี่ครับผมเปาะที่หนึ่งที่ผมมัดไว้นะครับผม รวมทั้งเปาะที่สองนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ห้อยไว้นะครับ เดี๋ยวเรา 2-3 วันเรามาดูกันใหม่นะครับผม อยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่านางพญาอยู่หรือเปล่า นะครับพิสูจน์กันอีกทีหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับเดี๋ยวอัปเดตอีกต่อไปนะครับผมถ้ามันอยู่นะครับ แต่ถ้าเจอรังอื่นๆเนี่ยผมก็จะเอามาผูกไว้ต้นหน้าบ้านผมนี่แหละนะเพราะช่วงนี้เครือเถามันออกเยอะนะครับที่ถมดินหน้าบ้านนะครับผมเครือเถาทั้งนั้นเลยนะครับผม รวมทั้งป่าชมพู่นะครับ เลยที่ถมดินไปประมาณ100 เมตรนะครับผม ช่วงนี้ชมพู่ออกดอกครับผมขอบคุณทุกท่านครับชมคลิปนะครับสวัสดีครับผม